ตอนนี้เป็นเวลาปฏิบัติสมาธินะครับ หลับตางับปาก บ่เอาอดีตบ่เอาอนาคต เอาแต่ปัจจุบัน ตอนนี้เฮาสามเณรนักเรียน ม.1 ถึง ม.6 โรงเรียนคืนผากวิทยา อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ มาเข้าค่ายปฏิบัติธรรมที่วัดป่าสหธรรมิการาม ตำบลแม่ปัง อำเภอพร้าว เชียงใหม่ จำนวน 40 กว่ารูปทั้งครูบาอาจารย์ ขอให้ตั้งใจถือว่าเป็นโอกาสทำบุญอันยิ่งใหญ่ คือการเข้ามาบวชแล้ว เฮียนหนังสือ บวชจริง เฮียนจริง ตอนนี้มาปฏิบัติจริง โอกาสอย่างนี้หายากเน้อลูกเณร ตุ๊ลุงเกษมก็ดีอกดีใจ หันลูกเณรมาปฏิบัติธรรมที่นี่ แม้กระทั่งคนต่างชาติก็ยังมาปฏิบัติธรรมด้วย ภาษาบาลีว่า <coughs> นัตถิสันติปรังสุขัง ซึ่งแปลว่า สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี ความสุขมีสองอย่าง สุขตังโลก สุขตังธรรม ถ้าสุขตังโลกนี่ก็คือสุขเกิดจากการบริโภคปัจจัยทั้งสี่ มีเครื่องนุ่งห่มดี มีอาหารดี มีที่อยู่ดี แล้วก็มี การดูแลรักษาสุขภาพดี แต่ความสุข แห่งชนิดหนึ่งก็คือความสุขเกิดจากความสงบ ถ้าเราวางอดีตวางอนาคตเอาปัจจุบันเนี่ย จิตเราสงบ เมื่อจิตสงบเนี่ย เณรก็จะได้เสวยปีติ อิ่มใจ อิ่มอกอิ่มใจ สุขใจ บ่เคยมีสักเทื่อสุขอย่างนี้ มันมีอยู่คำอยู่ว่าปริยัติ ปฏิบัติ ปฏิเวท ลูกเณรเคยศึกษามาแล้ว สัทธรรมสาม ปริยัติสัทธรรม ปฏิบัติสัทธรรม ปฏิเวทสัทธรรม ปริยัติก็คือการศึกษา การศึกษานี่ก็คือศึกษานักธรรมบาลีเป็นปริยัติ ศึกษาพระไตรปิฎกเป็นปริยัติ ศึกษาแล้ว ต้องนำมาปฏิบัติอย่างเวลานี้ เรา ศึกษามาแล้ว แล้วก็ต้องมาปฏิบัติทั้งเดินจงกรมทั้งนั่งกรรมฐาน ตั้งใจปฏิบัติเพื่ออะไร เพื่อปฏิเวท ปฏิเวทคือผลของการปฏิบัติได้แก่มรรคผลนิพพาน มรรคผลนิพพาน จะต้องอาศัยปฏิบัติ ปฏิบัติจะต้องอาศัยปริยัติ แต่เราเรียนปริยัติมาแล้ว ตอนนี้เราก็มาปฏิบัติ โอกาสอย่างนี้ หายาก ถ้าเราอยู่ตามวัดของเราบ้านของเรา การปฏิบัติ ก็จะไม่สมบูรณ์ เมื่อเรามาเข้ากลุ่มเข้ากลุ่มมาเข้า ค่ายปฏิบัติธรรมอย่างนี้ เราได้ศึกษาได้ปฏิบัติด้วย เพราะบรรยากาศของวัดป่าสหธรรมิการามนี่เป็นป่าเป็นธรรมชาติ เรามานึกถึงพระพุทธองค์ ตอนที่พระองค์ ออกผนวด พระองค์มีทุกอย่าง มีเงินมีทอง มีลูกมีเมีย มีทรัพย์สมบัติ มีปราสาทสามฤดู อยู่อย่างสบาย แต่พระองค์ก็ไม่เอา สละหมดเพื่อแสวงหาความสุขอันยิ่งกว่านั้นก็คือ ความสุขอันเกิดจากการไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป พระเจ้าตรัสว่าชาติปิทุกขา แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ชราปิทุกขา แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์มรณะปิทุกขังแม้ความตายก็เป็นทุกข์ การที่จะไม่ทุกข์ก็คือไม่ต้องเกิดไม่ต้องแก่ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องตาย เหตุที่ทำให้เราเกิดก็คือ กิเลสตัณหา ปฏิบัติธรรมเพื่อฆ่ากิเลสตัณหา เมื่อกิเลสตัณหาถูกฆ่าไป ความเกิดก็ไม่มี เมื่อไม่มีความเกิดความแก่ความเจ็บความตายก็ไม่มี ฉะนั้นน่ะ เป็นการดีที่เราได้ครูบาอาจารย์ที่ดี ที่นำพวกเรามา เลือกสถานที่ ที่ปฏิบัติ และเป็นการตอบแทนพระคุณของพ่อของแม่ ที่สมบูรณ์ด้วย พอเราบวชมาถ้าเราไม่ได้ปฏิบัติธรรมเนี่ย การตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ก็ยังไม่สมบูรณ์ แต่เราได้เดินจงกรมได้นั่งกรรมฐานเนี่ย ได้สวดมนต์ภาวนา เป็นการ ส่งบุญให้พ่อให้แม่ด้วย ให้พ่อให้แม่ได้รับเสวยผลด้วย ฉะนั้น ในโอกาสที่พวกเราได้มาปฏิบัติธรรมที่วัดป่าสหธรรมิการามแห่งนี้ จึงถือว่าเป็นบุญเป็นวาสนาของ ทุกท่านทุกคน